ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามเที่ยงๆ พี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ด เบิ่งลูกชายเล่นพี่น้องเอ้ย เอาลูกชายคือเก่าพี่น้อง อยู่ในเฮือนเฮาพี่น้อง ย่างดู ย่างให้พ่อเบิ่งเนาะ เพิ่นกำลังย่างพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นย่างนะพี่น้อง เพิ่นย่างไปเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บาดนี้บ่ย่างซ้ำบาดนี้ ไปหาแม่เฮ้ย เฮ้ย สาวการ์ตูนกำลังสิปรับหน้าดินพี่น้อง
ปรับให้ลูกชายเล่นพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ปรับให้ลูกชาย นึกว่าปรับสิเทพื้นเนาะ
ปรับให้ลูกชายเล่นซื่อ
อ๋อ พู้น เอ้ย ลูกชายไปแล้วพี่น้อง ย่างเลย
ย่างมาแล้ว มาลูก
ย่างหาแม่เลย ลูกชายก็ฮู้อีหล
ย่างแล้วเดี๋ยวนี้
ย่างเป็นแล้วพี่น้องว่ะ มีแต่อยากย่างอย่างเดียว ย่างใกล้แล้วตกเด้
โอ้ เด็กน้อยแข็งแรงเพิ่นก็ย่างไว อันนี้บ่ค่อยแข็งแรงเนาะ
ย่างช้าพี่น้อง เซขวาเซขวานี่
โอ้ หยังเด้อนี่
คือเมาเหล้านี่ ไปโชค <laughs> คือเมาเหล้า
บ่รู้ว่าคนจะตาย
บ่ เมาเหล้านี่
กินก้อยนี่นะ กินก้อยย่าง
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันแม่สากลพี่น้อง ก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้วันแม่สากล วันที่ 8 เดือน 3 2022
ขอให้แม่ๆ ทุกคนมีความสุขนะจ้า
ขอให้แม่ๆ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง อยู่นำลูกนำหลานตลอดไป ให้เฮงๆ รวยๆ สู่กันสู่คนเด้อ ย่าง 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 ย่าง
อีกแล้ว อีกแล้ว
บอกให้แม่อิหยัง แม่เฮงๆ รวยๆ ตบมือให้ ทุย่าให้ ดื้อคักพี่น้องเอ้ย ย่างแล้วก็จะเชะแตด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  โอ้ บ่ลูก น่าก็มาแต่งานดองเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ไปแต่เมื่อคืนตี 2 พี่น้อง เฮาก็เลยบ่ได้เมือบ้านซะพี่น้องเอ้ย เมือบ้านก็มีงานอยู่ เรามาขูดพี่น้อง เฮาก็บ่ได้เมือซ้ำ อยู่พี้ก็ค้างงานเพิ่น ลูกชายเป็นช่างพี่น้องเอ้ย หรือว่าแซง โอ้ เมื่อวานนี่ก็ทุบจานแม่แตกใบหนึ่งพี่น้อง ความดื้อของเพิ่น ซอยเฮ็ดหรือว่าซอย
ซอยพัง
ซอยพังบ่เนี่ย บ่ลูกหล่ะ เจอ เจอ มันก็ถือกัน ขี้ฝุ่นมันก็อันนั้นแล้ว บ่ทันได้แล้วพี่น้อง
พี่มาหามาเล่นพี่บัดนี้
นี่แล้วเฮาสิเอาเสียม
ย่างมาพี่ ย่างมา
เฮาสิเอาเสียมจกมากวาดปรับหน้าดินอยู่พี่น้อง แต่ได้แล้ว ยังคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ยังคือเก่า ยังบ่ได้คืบหน้าไปไสดอกพี่น้อง เหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ยัง
อีกจักปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ประมาณอีกปีหนึ่งก็สิเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้อยู่พี่น้อง สิได้อัดอยู่แถวนี้ เฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะ มันก็บ่แล้วแหล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปหาเงิน ก็เลยบ่แล้ว คือแดดมันคือส่องหม่องนี้วะ มันเป็นอันนี้บ่ บ่แม่น
ย่างเดี๋ยวเบิ่งนะนี่เว้ย
ลูกชายย่างนี่พี่น้อง
เฮ็ดย่างเบิดมื้อเด้อมื้อนี้
คือย่างเป็นแท้มัน มาไว้ มาไว้ มาย่างพี้ ออกมา ออกมา ออกมาลูก มาย่างให้พ่อเบิ่งแด่ พ่อมาเห็นมาหำย่างซะ ไปไว้ ไปไว้ ให้ป้าลุงเบิ่งดูย่างเป็นแล้วบ่ บ่แม่นแต่ว่า ยามพ่อบ่เห็นแล้วย่าง บ่ยามพ่ออยากเบิ่งบ่ย่าง ย่างให้เบิ่งเนาะ
อย่ามาจกออกนะ
บ่เล่นลาวเลยพี่น้องเอ้ย
กระสอบปูน
มันสิกัด มันสิกัดปูนนะ
ไปย่าง
ย่างให้พ่อเบิ่งนะ จ้า จ้า ปล่อย ปล่อย
ปล่อยบ่ได้ ถ้ามันยังย่างนะ ปล่อยบ่ได้ ปล่อยบ่ได้หนากว่า ลุกย่าง
ลุกย่าง ลุกย่างเถอะ
ลุกย่าง แล้วขนาดประมาณนี้
มันย่างสิใช้ มันมักย่าง ออกนอกติ
แล้วแต่อารมณ์มัน
แล้วแต่อารมณ์เนาะ
บังคับอารมณ์กันได้
ห้องนี้ก็ยังบ่ได้ไปปรับดินอยู่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เขายังถมถ่านอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ยากดอก มันเอาดินออกจากหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เทพื้นได้ เฮาสิลองเทเองพี่น้อง เทบ่เป็นก็สิลองเทเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีเงินแค่นั้นพี่น้อง คันมีเงินเฮาก็สิเทมื้อละห้องพี่น้องเอ้ย เทมื้อละห้อง มื้อละห้อง จ้างเพิ่นก็หมดหลาย เทกับพี่น้อง ห้องนี้ก็ปรับเรียบร้อย แต่ว่าถ้าได้เรียบร้อยคักดอกพี่น้อง เฮาก็จะออกคือเก่าแหละ เพราะยังสูง ทางนี้มันยังสูงพี่น้อง ห้องนี้มันจะต่ำ เร่งแท้ โธ่
ป้า ป้า เขาตีแล้วก็สิย่าง ป้า ป้า มันสิถืกหัวตัวเอง
เหลือแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าส่วนข้างใน
แนวสวน
ลูกชายก็บ่ย่างให้พ่อเบิ่งเลย ลูกชาย ตั๋วบ่จัก ขี้ฝุ่นเข้าปากเจ้าของแล้ว มันลมมาทางนี้ ต้องเอาผ้าปิดปาก
ปิดบ่ปอดใหญ่ สุกเนาะ
ลูกชายสิซอย ซอยแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกชาย ย่างให้พ่อเบิ่งนะ สบายดีอีกรอบพี่น้อง ทำความสะอาดตัวพี่น้อง โอ้ เครือพ่น น่าจะเอาอันถิ่มเขา ถิ่มเป็นก้อนหินน้อยๆ ถิ่มมัน อ๋อ ฟันมาเลย มันถึงจะใส่ไหม ถิ่มออกก่อน อ๋อ ฟัน ฟัน พี่น้อง ฟัน
โอ้ย
ฮะ ใช่ คือครับ อันโยนทิ้ง เขาเจ้า เขาจะก่อแล้วมันเหี่ยเนาะ เหี่ยเขาก็จะทิ้ง เหี่ยหลายโพด เอาทิ้งเนาะ อ๋อ ห้องนี้เป็นห้องนอนเลยเนาะ
อีก 5 ปีแล้วสิได้นอนแล้ว
ห้องนอนก็จะยามได้สิได้นอน นี่ยาวนานเนาะ ยาวนาน ยาวนาน ยังบ่เสร็จง่ายหรอก ค่อยเป็นค่อยไป ปีเขาทุบวันเขาเปลี่ยนใจนะ บ่เอาดอก บ่เสียดายมันดอก ยังบ่แข็ง บ่ยันบ่งาม บ่ยังเทพื้น มันบ่หมุนเนาะ
บ่ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่นี่ ยังเอาตัวน้อยเอาออกทีเนาะ
ได้แล้ว
ตัวน้อยมันก็บ่ต่างกับก้อนหินเนาะ มันก็มีก้อนหินอยู่ในร่างโลกนี้
ทำก้อนหินนั่นแหละ
มันซ้ำก้อนหินแล้วเขาออกเลย ก้อนหินมันซ้ำแล้ว แล้วตัวใหญ่มีรออะไรกัน เขาถูกอะไรซ้ำก้อนหิน แต่ในซ้ำก้อนหินแล้วนี่
ว่าของเพียง
ปรับเพียงซื่อเนาะ แต่ตัวนี้มันคือซ้ำนี้แล้วตัวนี้ใหญ่กว่านี้ก็ยังอยู่ นี่คือห้าง
ไว้เพื่อเขามีเงินทำแบบนี้เลย บ่มีก็เอาไปนี่แหละ
เราเอาไปใส่ในห้องมันก่อน
ใส่รถในห้องนะ
ในห้องนะ ให้ไปเทในห้องมันก่อนพี่น้อง เทในห้องมันก่อน ห้องนั่นหลายเลย เต็มเลยในห้องอะ เพื่อเอาดินมาใส่เนาะ เพื่อเอาดินมาใส่มันก็เหลือนะ
ดินมันไม่ใช่พอ
บ่พอบ่ ใส่แล้วบ่
โอ้ย เพื่อนพวกเขาเอาใส่มาเลย โอ้ย เขากินแล้ว
กองในนอกเนาะ กองในห้องก่อน
เพื่อนพวกเขาก็เอามาใส่
หือ ว้าว ขี้ดิน ฝุ่นแท้ หญ้าแท้
เอ้า ก็มันหญ้าเกิด อันนี้
หญ้าเกิดนะ เอาออกก่อน หญ้ามันบ่ได้ดอก
กินมาตั้ง
หญ้ามันบ่ได้ มันบ่เจ็บ หลายโพดเนาะ เดี๋ยวหญ้าผสมใส่กันเลย บ่ได้
ฮ้อนเด้
ฮ้อนแฮงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง
ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้
โอ้ สาวตูนอยากถืกรางวัลที่ 1 นะพี่น้อง เฮือนจังสิแล้วเพิ่นว่า รางวัลที่ 1 ก็เฮือนแล้วแล้วนะพี่น้อง
บ่แล้วแต่เฮือนได๋ ซื้อวีโก้คันโกโก้มาขี่
เออ ก็แม่นอยู่ดอก รางวัลที่ 1 ก็ได้รถวีโก้แล้ว อันนี้ได้บัดนี้ ได้รถจักรห้าง
ขี่รถจักรห้างไปก่อนพี่น้อง
ตอนนี้ขี่คอยาวไปก่อน รถจักรห้างๆ เนาะ
คอยาว คอสั้น
คอสั้นบ่ บ่ได้ไปไส บ่ได้หยังเด้
บ่ทันฮอดมื้อไป มันก็ต้องมีมื้อไปนะคนเฮา
ลูกชายตื่นบาดนี้แล้ว พูดนะพี่น้อง เดี๋ยวบังเลยนะ เดี๋ยวมาเด้อ เดี๋ยวสาวตื่น เฮ้ย เดี๋ยวเบิ่ง เฮ้ย พี่น้อง ทางไปที่เก็บภาพ เก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง เบิ่งลูกชายตื่นพี่น้อง เบิ่งลูกชายก่อน ให้สาวตูนเฮ็ดคนเดียว